ออกสตาร์ทเกมครับ จะพาหนีบอลอยู่ที่รังสิมันจ่ายมาไม่ดีแล้วก็เข้าทางของประภาสเลยครับโอ้โห นี่ครับจังหวะยิงของประภาสอยู่สำราญครับ เป็นประตูขึ้นนำให้กับ วายเอฟเอ ศรีราชาตั้งแต่นาทีที่2ครับ คิกอินของศรีราชาปาดกลับเข้ามาและลูก2มาแล้วครับกฤตนันท์นะครับต้องชมทางสุรสิทธิ์เลยครับที่เขี่ยบอลคืนกลับมาให้กับรุ่นน้อง สังหารเข้าไข่เป็นลูกที่2นะครับในนาทีที่4โอ้โหทิ้งห่างอย่างรวดเร็วครับ นี่เป็นลูกยิงของวันนิวัฒน์ครับ ไปติดเซฟของสลายุทธ ตัดบอลได้ครับสุราษฎร์ธานีออกมาทางซ้ายแล้วเข้าขวายิงโดนไม่เต็มครับ เป็นณัฐนนท์นะครับที่ลงมาใหม่ ยังเป็นบอลของศรีราชาครับอัดโดยทางประภาส สลายุทธ พาบอลออกมาเองแล้วซัดจังหวะนี้ก็ยังไปติดขาของณัฐนันท์ ยืนตำแหน่งได้ดีครับณัฐนันท์ เกมรุกของสุราษฎร์ธานีมาอีกแล้วครับแล้วซัดด้วยซ้ายวานิวัฒน์ โยกหลอกดีจริงๆครับวานิวัฒน์ ตามอยู่ถึง2ประตูด้วยการบุกหนักจริงๆลูกนี้หลุดมาธนศักดิ์ยิงไปก็ยังไปติดมือของนางสรายุทธและขอแดนซ์เลยครับโอ้โห สะใจเลยครับ ยังบุกต่อเนื่องครับสุราษฎร์ธานี ลูกยิงของ โตต้านะครับ แหมเทิร์นได้ดีจริงๆธนศักดิ์ลุยขึ้นหน้ามาแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้ยไล่มาเป็น1-2ครับลูกยิงของธนศักดิ์ลอดขาสรายุทธเข้าไป โอ้โหเดือดร้อนเหมือนกันครับมาเสียประตูแบบนี้ครับศรีราชา เข้าสู่ครึ่งหลังบอลทางซ้ายปาดกลับมาให้กับเอกวุฒิยิงไม่ผ่านสรายุทธนะครับ โอ้โหให้มาดีจริงๆนคร ประภาสพาหนีไปเองแล้วก็ปาดกลับมาประตูที่3ครับของ วายเอฟเอ ศรีราชานะครับจากชาคิดโลเพชรรัตน์ ยิงเข้าไปในนาทีที่28ครับ โอ้โหต้องชมเลยครับการพาบอลไปของประภาส สุราษฎร์บุกหนักแล้วครับ เนี่ยครับเอกวุฒิยิงออกไป ไต่ลงไปเสียบอลตรงกลางสนามครับ กิตนันตัดบอลได้ถ่ายออกมาให้สุสิทธิ์ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหนี่ครับจังหวะจ่ายของกิตนัน ให้กับสุรสิทธิ์ยิงด้วยขวาทิ้งห่างเป็น4-1 พยายามจะทวงประตูคืนครับนครปาดกลับมาให้ธนศักดิ์ยิงไปชนเสาครับ โอ้โหไม่ได้ประตูยังไงครับเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆไม่มีใครแล้วครับ ถ่ายบอลขึ้นหน้ามาที่โตต้าปาดกลับมาให้กับวานิวัฒน์ก็ยิงออกไปอีกครับ โอ้จังหวะ power play ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับสุราษฎร์ธานี บังบอลไว้ครับประภาสแล้วก็จบเกมครับเป็น วายเอฟเอ ศรีราชาเปิดบ้านเอาชนะสุราษฎร์ธานีไปได้4-1